อย่าพุ่งอย่าแพ่งอะไรเราตัดไปรอด อ่ะทำไมมีดอกไม้ที่หูด้วยอ่ะ
ใช้ฟิลเตอร์ใหม่
กางเกงยีนขาสั้นหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะคะลูกค้า หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เท่านั้น welcome welcome ฟรี Wi-Fi ฟรี roam อะไรอีกวะ ส่งของขวัญขอบคุณมากมากค่ะพี่มีใครส่งของขวัญดูยังไงอะโต้
ดูในนี่กองเตียงยังไงก็ได้
พี่ส่งของขวัญยังไงหรอ เมื่อกี้เมื่อกี้พี่เจเจส่งของขวัญให้เรา
กางเกงขา
กางเกงยีนขาสั้น
กางเกงยีนนะคะ
ป้ายเจ เอส ครับผมอ่ะยีนขาสั้นเอวสูงจ้า
ส่งได้แค่ครั้งไอ้ แต่ดอกไม้อะส่งได้แค่ครั้งหนึ่ง
อ๋อดอกไม้ส่งได้ครั้งเดียวเหรอ
ส่งฟรีครั้งหนึ่ง
เมื่อกี้พี่เขาพี่เจส่งให้ได้สิบอันจ้ะ
รหัส เจ เอส นะคะลูกค้า
ต่อไหมผมก็ส่งได้
อ้าว
เวลาผมก็เล่นเกมรีวิวอะไรมา
มันขิงวะ
ส่งได้
เล่นเกมได้มาจริงวะ
ส่งเลย ตอนนี้เลย ใช่
ลองดูดิ
เวลาไลฟ์หนูก็มีคน
ยีนเอวสูงนะพี่จ๋า จริงเหรอ
อุ๊ย
ไปบ่อยๆฮะ
F ค่ะ
ซี เอฟ ค่ะ F เหมือนกันค่ะ
มือหนึ่งด้วยอันนี้ของหนู
เอวสูงเวอร์ ของหนูอะ
ของหนูมือหนึ่ง
ดู
กระสอบหนึ่งประมาณกี่ตัว
ลูกค้า
มองไม่เห็นอะไรเลย
อ่า เจ เอส เจ เอส หนึ่งเราเคยไป
หนึ่งสี่ห้า
อ่า เปิดได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าตัวค่ะลูกค้า
โตสายตายาวมากอะ
อุ้ย
มองจากตรงนู้นไปเห็นยังไงวะ
พี่น่าสายตายาว
เฮ้ย ใช่เหรอ แล้วดูดิลูกค้าเอวสูงนะคะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่เปิ้ลยืนไลฟ์ตรงนี้แล้วพี่เปิ้ลมองเห็นอะใช่เลย
อย่าเพิ่ง ปากค่ะลูกค้าแม่ เอวสูงสวยมาก
ดูงานน่ารักลูกค้าคลาไซส์
อันนี้
อะไรวะ ฟลามิงโก้
อ่ะแม่
ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้แต่ว่าน่ารักมากน้องเป็นฝัก
ไม่ใช่ฟลามิงโก้ดิ ห่านเนาะ
หงหง
<laughs> ไม่ถูกเลยสักอัน
เออ ลูกค้าค่ะสั้นเอวสูงแซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์
ไอเอาบอก บอกได้เลยค่าไซส์เล็กใหญ่มีหมดนะ
ใส่แล้วใส่แล้วแบบได้ผู้อ่ะ
เอ้ยจริงเหรอ ใส่ก่อนเลยดีกว่า
ใช่
ใส่ไม่ได้ว่าตัวนี้หลวมแม่เล็กใหญ่มีหมดนะ
<laughs> ดูแฟชั่นเวอร์
พอบอกแล้วได้ปูรีบใส่เลย
ลูกค้าจ๋า พาราน่ารักมาก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
ใช่
ลูกรีวิวเหลือแค่ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ค่ะ ราคานี้คือได้เลย
พี่หนูอยากได้โลมา
ถือเลย
พี่แอนนี่สวัสดีค่ะ
หนูต้องทำยังไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูอยากได้โลมาเอ้ย
เอาไว้เที่ยวเหรอ
ปลาวาฬหนูต้องทำยังไง
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้
ต้องเสียเงินเป็นแสนค่ะ
เอา
ดูดึงมั่งดึง
แสนหนึ่งเลยเหรอ
ใช่มันแพงมาก พวกนี้มันแพงมาก
จริงเหรอ
มีพันพันห้าบ่อย
เป็น อันมีอุ้ยเป็นหมื่นหมื่นเหรียญแสเหรียญเรา
เท่าไหร่วะ
เกินห้ากระสอบอีกนะ
มีไป จริงๆ
เดี๋ยวนะ
ค่านั้นคือแบบ
เดี๋ยวหนูไปบอกพี่พีให้
หนูเอาแค่หลักสิบก็พอก็ได้พี่จ๋าเป็นกำลังใจให้หนู ต้องส่งอะไรได้มั่งอ่ะพี่
ประมาณพันกว่าบาทนี่แหละ พวกไอ้เนี่ย
เนี่ยมันมีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะ
พวกปลาวานอ่ะ
ใช่แล้ว
พี่จ๋าพี่จ๋าไม่ต้องกลัว
เออพันกว่าบาทนี่แหละ
ใช่มีเล็กมีใหญ่นะคะผสมกันไปเลยลูกค้าจำนวนตัวเดี๋ยวเรานับให้เนาะลูกค้าเพราะในแต่แต่ละ
ใช่
มันมี
กระสอบยิ่งเป็นยีนเนี่ย
โลมาไอ
บอกได้ยากมากๆค่ะลูกค้าเล็กใหญ่แตกต่างกันนะคะ
โลมาปลาวาน เข้าใจปะเนี่ยแต่ปลาวานมันจะใหญ่ใช่ไหมมันจะราคาพันกว่าบาทมั้ง
กระสอบนี้เดี๋ยวขออนุญาตส่งพรุ่งนี้นะคะ ให้น้องถ่ายรูปอัปเดตให้ก่อนนะ
แต่โลมาเท่าไหร่วะ
อุ้ยอันนี้ใส่ต่อไหมต่อไหมลูก อุ้ยแม่ชอบตัวนี้
มันก็บอกโอ้โลมาไปตามหาปลาวานที่ว่าเออ
นี่ ว้าวไปเลยจ้า อะไร อะไรกันนี่
นี่กำลังบ่น
ติ๊กต็อกอ่ะ
เออบ่นอะไรกันนี่
เขาไลฟ์สดแต่เขาบอกว่าจะไปลาวานลาเออลาลาวานไง
วายทูเค ลาวาน
โอ้ยสวยมาก
พูดอะไรกัน
หมายถึงว่าคน
เดี๋ยวต้องไปศึกษาแล้วว่ามีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยมาอ้อนวอนพี่พี่
เมโดนัทดอกกุหลาบ
พี่หนูเอาโดนัทก็ได้เอาตัวนี้
โดนัทสามสิบบาท
แม่จ๋าหนูอยากได้โดนัท
ดอกไม้ของฟรี
ไม่ดอกไม้หนึ่งบาท
ได้หรอ หนูอยากได้โดนัท
ไอไอติมกี่บาทวะ
น่าจะหนึ่งบาทมั้ง
หนึ่งบาทอ่ะ
หนึ่งเหรียญ
หนึ่งเหรียญเหรอหนึ่งเหรียญแพงนะ
ดอกไม้หนึ่งเหรียญ
สี่สิบบาท
ไม่มันเป็นเหรียญทอง
อ๋อเหรียญทองเหรอ
คืออะไรเหรียญทองวะ
ก็เหมือนพี่เติมซื้อลายอ่ะ
ไว้ ไม่ได้
เติมเอาเหรียญอ่ะ
นี่
ซื้อไล
นี่
ไม่
ตัวการ์ตูนไลอ่ะ
ไม่เคยซื้อเหมือนกัน
เราต้องดูในช่องนะลูกค้า
อื
โอ๊ย
ม
มาแล้วว่ะ
นี่แหละ
โอ้โห พี่หนูเอาหมวก
ไหน
ไหน
ในหมวก
ขอหมวกก็พอ
<laughs>
โอ้สองร้อยเอง
โอ้ก็โอ้โหกระสอบเรากี่บาทเองเนาะพี่เนาะ
นี่
เราหนูไม่มักมากพี่จ๋า เอาหมวกก็พอหมวกกับไอเนี้ยเบอร์เก้าอะไร
เป็นหัวใจได้ไหมคะ
อ่าได้เลย
หัวใจส้ม
I love you
<laughs>
ขอหัวใจส้มสวัสดี
<laughs> you me
ค่ะ
you too
ยืดดำเท่าไหร่คะ
สวัสดี ยืดดำสองเก้าศูนย์ศูนย์พี่เราจะหมดแล้ว ท้ายตู้แล้วนะ
นี่ นี่ไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสมมติว่าถ้าหนูส่งให้ใช่ปะ
กำลังศึกษาของขวัญพี่จ๋า
นี่ไงอันนี้ส่งดอกกุหลาบให้ เอาหมูเด้งให้หมูเด้ง
ได้หมูเด้งแล้วเว้
<laughs> เก็บเก็บมาส่งกันให้เองนะ
ย
อ่ะเหลือเสร็จแล้วโอนเงินกลับเขาคืนให้เขาด้วย
แล้วทำไงต่อ
ทีเนี้ย
อะไรวะ
โอนเงินให้คืนให้เขาด้วย
จริง
เอ
<laughs> พี่ชาย
อ
ไม่ได้อะเขาเลิกอะไรหนูบอกว่าเดี๋ยวถ้าหนูไลฟ์นะมาส่งคืนด้วยนะ
ถามจริง
<laughs> ล้อเล่น
เติมเข้าไปยังไงก่อนลูก
มีคนส่งมาให้เหมือนกัน มีคนส่งมาให้หนูก็สามารถเก็บเหรียญนั้นไปส่งให้คนอื่นได้
อ๋ออ๋อ
แน่
อืม
อ่ะเดี๋ยวค่อยดู
ทำงานก่อนทำงานก่อนไปเรื่อน
อยากได้ปลาวา
ปี
เป็นแสนเลยเหรอ
เดี๋ยวหนูไปบอกในหัวให้นะ
แทนเหรียญเหรียญทองเปล่า
หัวนั้น หัวนั่นเหรอ นั่นก็เปิดยังไม่เป็นเลยแอปยังไม่มีเลยดีกว่า
โอ้ย
รู้ได้ไงอาจจะเป็น
ถ้าใครส่งประวานมาแม่งดีใจที่หายโอ้ยประวานมาแล้ว
อยู่ๆพี่ไปเห็นช่องช่อง
แอบไปทำในห้องน้ำเหรอ
แล้วรถไฟ
โอ้
เออไม่แน่นะเว้ย
อะไรเนี่ย ไปถาม
พี่ไปดูมาไปเอาทรงเรามาใหม่เอ้
สองลูกหมูเธออาจจะมี TikTok เป็นของตัวเองก็ได้
ไม่มี
ย
ไม่มีน้อง
พี่เปิ้ลรู้ได้ไง
แล้วทรงนั้นเราไปกดยังไงวะเนี่ยเราทำยังไงวะ
นี่อะไรลูกกางเกงกระโปรงนี่ลูกสาว
รู้สึกมาก
แล้วเราไปแลกยังไงวะ
ไปกด
หล่นแล้วเอาขึ้นมาลูกค้าจะได้นับทุกตัว
ธนาคาร
นี่ค่ะ
กดธนาคารนี่เราต้องเข้าธนาคารด้วยหรอ
ใช่ใช่มันต้องจำกัด
ก็ไป
แหมลูกค้าจ๋า
ไป
มีสกงสกรีนด้วย
ไม่ต้องทำงานแล้วไปเราไล่เปิ้ล
อยากดูรีวิวยืดยืดดำค่ะ
เออ
เอ้า
ยืดดำเมื่อกี้หนูเพิ่งรีไป
หนูเปิดไปแล้วพี่จ๋า
<laughs> หนูเพิ่งเป็ดไปเมื่อกี้เลย
พี่ไปไหนมา ตลาดวายแล้วจะหมดแล้วรีบเอาลูกใหม่เลยนะคะลูกรีวิวไปแล้วสกรีนแน่นมากลองลองเลื่อนดูเนาะ
นี่กางเกงนี่ก็สวยนะลูกค้าไปพร้อมกับเสื้อแดงไอ้เสื้อดำก็ได้
หนูไลฟ์ไปแล้ว หนูไลฟ์ไปเมื่อกี้นี่เองก่อนเปิดกางเกงยีนเนี่ยลูกนี้ลูกที่สี่แล้วนะ
ใช่ใช่เพิ่งเพิ่งเพิ่งลงไลฟ์เมื่อกี้ค่ะ
เนี่ยใส่สวย
อ๋ออันนี้มันต้องโชว์เอวนะ
เออ
หนูหนูใส่ไอ้นี่อะดิ
สดสะดือไง
หนูใส่กางเกงขายาวไง ก็เลยไม่ได้ลอง
ทำไมอันนี้มันเป็นแบบเนี้ยมันเป็น
ถอดเลยกางเกงขายาว เดี๋ยวนี้
No
กระโปรงคอตตอนป้ายวิวมีรีวิวไหมคะ
ไปเมื่อกี้นี่
รีวิวเมื่อกี้นี่ไงพี่จ๋า
พี่
ในวันนี้เลยคูลอด
ลูกค้าหนูเปิดวันนี้หมดเลยอ่ะ
เปิดไปแล้วไง
เปิดคูลอดกระโปรง
ไลฟ์ที่สอง กุหลอดลูกแรกกระโปรงลูกสองเสื้อยืดดำลูกสามอันนี้ลูกที่สี่เป็นกางเกงยีนแล้วนะเราจะไลฟ์กันนะคะนะเอ่อทุกวันหลังเที่ยงเที่ยงเป็นต้นไปนะคะ
เสื้อ เออสวย
วันอาทิตย์ก็อาจจะมีบ้างวันเสาร์อาจจะมีบ้าง
เนี่ยธนุทอนเกงขายาวเนี่ยสวยเลย
อันนี้ต่อหมดสวยมาก มันสวยมากนะกางเกงยีน
เออ
อุ้ยสวยนะเนี่ย
เต้นโชว์หน่อยเฮ้ย
ได้ประมาณกี่ตัวนะ
รีวาย
เราเปิดได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าตัว แต่ว่าเดี๋ยวกระสอบนี้เรานับให้ใหม่ลูกค้า
หนึ่งร้อยสี่สิบห้า
ยิ่งยีนบอกได้ยากมากๆนะคะลูกค้า
ใช่เนาะน้ำหนักมันเนาะ
น้ำหนักมันแต่ตัวไม่เหมือนกัน
น้ำหนักมันไม่เหมือนกันครับ
ค่ะ
เล็กใหญ่ผ้าหนาบาง
แต่ว่าสวยทุกตัวดูดิสวยจริง
อะไรเช่นนี้
คือมันใส่ได้ทุกตัวขายได้ทุกตัวมั่นใจว่าขายได้ทุกตัวขายได้ทุก
ใช่ขายได้ทุกตัว
เนี่ย
ตัว
ไปคัดกันเองได้เลยลูกค้า
โคตรใหม่เลย
ขายได้ทุกตัวจ้า
พี่วิยดาบอกว่าวายตลาดวาย
<laughs>
<laughs>
เร็วๆสิ พี่ไปเอาลูกใหม่เร็ว
ราคาน่ารักลูกค้ากางเกงแบบ
ตลาดวายแล้ว
ลูกค้าจ๋าลูกค้าไปซื้อกางเกงยีนอย่างเงี้ยตัวหนึ่งอ่ะมือหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทแล้วเนาะลูกค้าแต่ว่าเนี่ย
ได้ นี่ ใส่มือหนึ่ง
ถ้าลูกค้าเอาไปขายเนาะหนูเห็นเขาขายกันอยู่ประมาณตัวละหกสิบเจ็ดสิบนะคะสำหรับกางเกงยีนเนาะลูกค้าซึ่งต้นทุนของเราใช่ซึ่งต้นทุนของเรานี่ไม่ถึง
อ่า หมายถึงมือสองใช่ปะ ประมาณสิบบาท
ไม่ถึงประมาณสิบบาทเนาะลูกค้าอารวมมาตีรวมค่าส่งให้ก็ไม่เลยสิบห้าบาทลูกค้าต้นทุนถูกมากๆเอาไปทำใช่ขายได้ทุกตัวลูกค้าค้าไซส์นะคะลูกค้าไปแบบไปวัดไซส์
อืมประมาณสิบบาท ต้นทุนถูกมากแล้วขายได้ทุกตัว
เอ๊ะเอ๊ะ
ทำราคากันได้เลย
ใช่วัดไซส์อิงป้ายเนาะวัดเอววัดสะโพกอิงป้ายของตัวเอง
เป็นความแฟชั่นเนี่ยลูกค้าหนูให้ดูอารมณ์อะไร
ใหญ่ๆก็มี
นี่ เห็นไหม
ใหญ่ไปเริ่มทุ่มเลย
เป็นงานแบบอะไรแบบแฟชั่นอ่ะลูกค้า
ใส่ไม่ได้
งานแฟชั่น
นี่อันนี้กางเกงกระโปรงปะ อุ้ยน่ารัก
นี่ลูกค้าดูดิ
คือยี่สิบเจ็ด
เนี่ยอย่างเงี้ย เป็นงานกระดุมแบบน่ารักน่ารักนะคะ ลูกค้าแฟชั่น
นี่อ๋อกระดุมกระดุม
ใช่ใช่อย่างเงี้ยแหละที่หนูบอก
น่ารัก
นี่ลูกค้า มันจะเป็นงานแบบเอวแบ็คข้างๆ
ยังไม่จบเมื่อกี้หมูเด้งเท่าไหร่วะ
detail แบบไม่ใช่กางเกงยีนแบบ
หมูเด้งพี่พี่โต้งบอกเขาอะไรนะ
พื้นๆอ่ะเนาะ
เป็นแสนเหรอเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ หมูเด้งหมูสิบสิบห้าเหรียญ
อ๋อนั่นมันปลาโลมา
เอาลงมาพี่แพง
รีวิวไปยังคะ
รีวิวกางเกงยีนว่างจ้ะใช่ปะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะลูกค้า ลูกค้าหมายถึงตัวนี้ใช่ไหมหรือว่า
ตัวนี้ส่งพรุ่งนี้นะ
ตัวนี้ส่งพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้าสำหรับตัวนี้ยังว่างอยู่นะคะ สามารถ เอฟ ได้เลยนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลูกรีวิวเหลือแค่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ใหม่มาก
บาทจ้ะลูกค้าสวยมากๆ
confirm ขายได้ทุกตัวจ้ะ
ใช่ confirm
ผ้าใหม่
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเลย
รีดอย่างเดียว จริงๆอะไม่ต้องรีบพี่วางทิ้งไว้ทับๆกันนะคะ เดี๋ยวผ้าคลายตัว บางคนเอาไปฉีดแบบ ฉีดป๊อกกี้หอมๆอ่ะ เดี๋ยวผ้าเขาก็คลายตัวนะคะ ขายได้เลยไม่ต้องรีดก็ได้นะคะ
โอ้น่าจะเป็น
ไปใส่ป้ายอ่ะลูกค้าหนูแนะนำ
ไม่ต้องทำอะไร เกงยีนทำขายได้เลย
อ้าวแถมลูกค้า
แถมอะไรมันเป็นกางเกงข้างใน
แถม
เออแถมจริงด้วย
สวยด้วย
สวยด้วย
สวย
ฉีดให้เปลี่ยน
คนคัดตาลายมั้ง
พี่พิงค์รับค่ะขอบคุณ
เย
ขอบคุณค่
คุณ
ครับ
้
กราบส่งพรุ่งนี้นะครับ
ะ เอ้าเอ้า เอ้า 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 เต้นหนึ่งหนึ่งจบ เอ้า
เย้
ออกทุกตัว
ลูกค้าจะหมดแล้วนะ ใกล้หมดแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับ เจ เอส เนาะ ลูกค้ารีบนะ
พี่ขอหันไปมองใกล้หมดแล้ว
ใกล้ไหม ใกล้ใกล้หมดไหม
เนี่ยเหรอลูก
โอ้เป็นดง
โอ้ ลูกค้าเนี่ย
มีจำนวน
ถ้าเจออีกเจ้านึงเนี่ย เหมาหมดก็หมดแล้ว
ไม่เพราะว่าล็อตเก่ามาเยอะลูกเว้ยนี่นี่นี่อันนี้นี่นี่นี่
ไม่สวยมากเป็นกางเกงกระโปรง
เอ่อเปิดอกให้โชว์
ยืดดำล้วนรีวิวไปยังคะ
ไปแล้วค่ะ
รีวิวไปแล้วค่ะ
ลูกไม่มีจ้ะ
ลูกใหม่มีพี่
ลูกใหม่มีแม่
รีบเลยนะจ๊ะเดี๋ยวหมดเดี๋ยว
แม่ซื้อเยอะๆ หนูก็ลดแล้วไม่ต้อง รอรีวิวเลย
สวยมากไม่ผิดหวังจ้ะ
เมล
สวยจริงนะ จะเราจะตัดยอดวันนี้ประมาณสามโมง
สามโมง
ครึ่ง
ครึ่งค่ะ
ครึ่ง
สามโมงครึ่งวันนี้นะรอบ
ตอนนี้เรา
ลูกค้าในกรุงเทพสามารถส่งแมสได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าถ้าถ้าลูกรีวิวหนูขอแจ้งว่ากางเกงยีนตัวนี้หนูขออนุญาตจะส่งพรุ่งนี้นะคะ
สุดท้าย ได้เลยถ้ารีบ
หนูขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเนาะ
ใช่ อุ้ยบ้างสุดๆฝ่อสับๆใช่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 
ไม่หายนะจ๊ะแค่เอาไปถ่ายรูป
เอาไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะว่าหายนะจ๊ะ ก็ใหม่มากอะใหม่
อยู่ก็ให้ไลน์ไม่ตอบเหรอ
ใช่หนูเลยอ่ะ
เหมือนอยู่ๆที่เขาขับรถไปแล้วก็ไม่บอก
ก็เหมือนเธอโทรมาหาเมื่อเช้าไม่รับสายเลย
พี่บ้าน
อ้าว
กดแล้วนะ
ดู อุ้ยเนี่ย
ไปซื้อน้ำที่ไหนลูก
แฟชั่นแฟร์ใจเวอร์ ไม่แฟชั่นแฟร์ใจเวอร์
ประกาศตามหาลูก
ผมก็ ผมก็นึกว่าเขามาเริ่มต้นวันที่หนึ่งใครมาถึงเชิญก่อน
โอ้เลิศเลิศ เอ้ยหนูนัดมาสามหนู
เขามาซื้อน้ำที่นี่
หนูนัด หนูนัดมาสามโมง
เอาเหรอ
ให้พี่เปิ้ลดูพี่เปิ้ลรีบกลับไหมอ่ะ
มาแล้วเหรอ
สามโมงหนูบอกเขา
โอเค
กลับแล้วเดี๋ยวดิ
อุ้ยสวยมาก
โอ้ย
ขอบนี่พี่โยนมั่วซั่วเลยไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนแม่
โอ้ยชอบอ่ะ
ตัว
ไม่รู้แล้วเนี่ย
แฟนเยอะมันไม่ได้
คือ ส่วนตัวของหนูอะมันใช้ได้หมด คือหนูอะก็ว่ามันโยนไปอย่างนั้นแหละไม่รู้อันไหนแบบควรจะเอาไว้ข้างหลังไว้ข้างหน้า
ทุกตัว เดี๋ยวทัดไปทายโลนิดนึง
สวยได้หมดเอามา
ตัวนี้ตัวใหญ่
สวยหมด มีไซส์อะไรไซส์
ลูกค้ามีในในกางเกงกางเกงเนี่ย
M แม่ด้วย
แบบลูกค้าจะถามว่ามันมีไซส์อะไรเน้นบ้างหนูต้องบอกว่ามันมีทุกไซส์นะคะ ตั้งแต่ S M L เอ็กซ์ แอล ก็ยังมีเลยลูกค้าคือมันมีคละๆกัน
ใช่แต่ว่ามันจะใส่อะไรบ้าง
ใช่ คือมันเป็นบางทีมันเป็นไซส์จีนอะลูกค้าต้องไปวัดเอาเองอะอย่างบางทีเป็นเป็น
ใช่ตัวนี้แล้วนะ Yes sir
M นะคะ ลูกค้าแต่จริงๆ กางเกงหนูใส่แบบว่าเป็น
เออ
L เอ็กซ์ แอล อะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
ใช่
นี่น้อยเดี๋ยวหนูให้ดูตัวอย่างงานนะคะ ลูกค้า ราคาคือน่ารักมาก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ลูกค้า
ไอ้ไปเอากล้องนึง
ไปไป
ลูกรีวิวเหลือแค่
สวย
บานดำ
หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ามีสียีนแก้มยีนอ่อนนะ
โตโต
อุ้ยดอกเดซี่สวยมาก
คะเฟดขาด ทับมีหมดเลยลูกค้านี่จ้ะเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ
โอ้ เอามาส่งค่ะพี่ สวยมากรหัส เจ เอส ใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะ กับราคาหนึ่งเก้าเก้าศูนย์
เนี่ย
ขอบคุณครับ
พอมันร้อนแล้วมันจะ
กระพริบกระพริบเหรอ
มั่ว มันจะมั่ว
ร้อน วันนี้มัน